เหตุใดจึงต้องมีการเดินธรรมยาตราคะ
เวลาเดินธรรมยาตราเนี่ย พระทุกองค์เนี่ยจะเป็นตัวแทนของหลวงพ่อหลวงปู่และคุณยาย ไม่ว่าใครก็ตามที่เอาใจมาไว้ตรงกลางตัวได้ แล้วก็นึกถึงมหาปูชนียาจารย์ได้ คนคนนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของวิชาธรรมกายของหลวงพ่อหลวงปู่ของยายอยู่แล้ว แต่ถ้าเราเป็นเนี่ยเราเป็นมนุษย์ มันก็ไม่ได้มันไม่ถึงพร้อมที่องค์ประกอบไง เพราะว่าเราเป็นมนุษย์ที่ยังแต่งตัวเป็นมนุษย์ เรายังแต่งชุดอย่างนี้ เราไม่ได้แต่งชุดที่เป็นสมณะ เพราะฉะนั้นจะให้ครบองค์เนี่ยก็ต้องมีความเป็นสมณะ ก็จึงต้องอาราธนาเชิญสมณะลงไป เดินธรรมยาตราที่นี่เพื่อให้ทุกๆก้าวย่างของท่านเนี่ยเอากระแสของบุญเนี่ยผ่านลงไปฟังก็ฟังใหม่อีกทีนะ เวลาที่ สมณะแต่ละรูปเนี่ยท่านเอาใจไว้ตรงกลาง แล้วท่านก็นึกถึงหลวงพ่อหลวงปู่คุณยาย อานุภาพของวิชาธรรมกายจะลงมาที่กลางตัวของท่าน ที่กลางตัวเนี่ยตรงจุดกลางตัวเนี่ยจะเป็นจุดกลางที่เป็นจุดกลางของดวงธรรมด้วย จุดกลางของดวงธาตุด้วย ดวงธาตุเนี่ยจะควบคุมดินน้ำลมไฟในตัวขององค์ท่านก็คือควบคุมแขนขาของท่านนั่นแหละ เพราะฉะนั้นทุกก้าวย่างที่ท่านก้าวลงไปเนี่ย อำนาจของความศักดิ์สิทธิ์ของมหาปูชนียาจารย์ก็จะผ่านฝ่าเท้าท่านลงไปยังแผ่นดิน ออกจากผิวหนังท่านออกไปในบรรยากาศ อย่างนี้เป็นต้นคือไปหมด ตัวท่านจะกลายเป็นตัวท่านเนี่ยองค์ท่านเนี่ยจะเป็นทางผ่านของอำนาจของพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย เพราะฉะนั้นเมื่อท่านลงไปเดิน พื้นที่ตรงนั้นก็จะศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์หมดดินก็ถูกแก้ไข น้ำก็ถูกแก้ไข อากาศก็ถูกแก้ไข เทวดาก็ได้บุญ ก็เลยกลายเป็น กิจที่เป็นบุญค่ะ
หรือพูดง่ายๆว่าคือ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านอยากจะให้เกิดบุญใหญ่ในพื้นที่
ถูกแล้ว
ง่ายๆอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ถูกแล้ว เพราะว่าในโลกนี้ไม่ว่าจะอะไรก็ตามมีแค่เพียงสองอย่างคือบุญกับบาป ใครจะอยากให้บาปชนะ ใครจะอยากให้บาปมีอำนาจ บาปหมายถึงการสูญเสียชีวิต การสูญเสียทรัพย์สิน ความเดือดเนื้อร้อนใจ ความพลัดพราก ความโหดเหี้ยมทุกอย่างนั้นคือบาป บุญคือการมี unity คือการมีสมัครสมานสามัคคี ความรักใคร่สามัคคี การแบ่งปัน ความเข้าอกเข้าใจ ครอบครัวไม่แตกแยก เพราะฉะนั้นไม่มีใครอยากได้ความลำบาก ทุกคนอยากได้ความสบาย ความสบายคือบุญ เราก็เอาบุญไปใส่ให้เพื่อให้มันเกิดเป็นความสบาย หล่อเลี้ยงทุกชีวิตทางภาคใต้ค่ะ
แล้วถ้าเราไปต้อนรับพระเองแล้วก็ได้บุญอันนั้นอย่างเยอะเลย
เราไปต้อนรับเอง อันนั้นคือเราก็ได้เองนะ เราได้เองเพราะเท่ากับว่ากายหยาบของเราก็เป็นทางผ่าน เป็นทางผ่านอีกทางหนึ่ง พระท่านก็เป็นทางผ่านทางหนึ่ง เราก็เป็นทางผ่านอีกทางหนึ่ง มันก็ออกทางขุมขนเราเหมือนกัน กระแสบุญนั้นค่ะ
โอเค